ลำบากอะพี่ อยากให้เสร็จไวๆอะพี่สะพานเนี่ย เด็กนักเรียนข้ามพี่อันตรายรถเยอะ
เสี่ยงตายข้ามถนนมิตรภาพนานกว่า 5 เดือน นักเรียนโรงเรียนบ้านซับบอนไม่มีสะพานลอยใช้ หลังรถบรรทุกเกี่ยวชนจนพัง ทำไมหน่วยงานรับผิดชอบถึงไม่เร่งดูแล หรือต้องรอให้มีการสูญเสียเกิดขึ้นเสียก่อน นับตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคม 2558 ที่เกิดเหตุรถบรรทุกดำเกี่ยวชนสะพานลอย บริเวณมอพระใหญ่ โรงปูนสระบุรี ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีจนสะพานลอยพัง ชาวบ้านซับบอนและเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านซับบอนต้องใช้ชีวิตอยู่บนความเสี่ยงทุกวัน เนื่องจากบริเวณนี้เป็นแหล่งชุมชนและเป็นจุดที่เด็กนักเรียนต้องข้ามถนนเพื่อไปยังโรงเรียนบ้านซับบอน จากการสังเกตของทีมศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิด จังหวัดนครราชสีมาที่ลงพื้นที่ตรวจสอบหลังได้ทราบข้อมูลจากอาสาร่วมด้วยโคราช 123 พบว่าตัวสะพานลอยที่ถูกเกี่ยวชนจนพังถูกนำมาวางไว้ริมถนนโดยไม่มีวี่แววของหน่วยงานที่จะมาดำเนินการซ่อมแซมแม้จะมีตำรวจบ้านและตำรวจทางหลวงที่มาช่วยดูแลการจราจรถือธงให้สัญญาณพาเด็กนักเรียนและชาวบ้านข้ามถนนแต่ก็ยังน่าเป็นห่วงเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายได้ทุกเมื่อเนื่องจากบริเวณนี้มีปริมาณรถหนาแน่นเพราะถนนมิตรภาพเป็นถนนสายหลักที่เดินทางสู่ภาคอีสานมีขนาดกว้างหลายเลนและมีรถบรรทุกขนาดใหญ่วิ่งผ่านตลอดเวลา นายปูแตงอ่อนสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีให้ข้อมูลกับอาสาร่วมด้วยโคราช 007 ที่ลงพื้นที่ตรวจสอบว่าน้องนักเรียนต้องข้ามถนนไปโรงเรียนทุกวันซึ่งเสี่ยงอันตรายมากจนถึงปัจจุบันยังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาดูแลเป็นเรื่องเป็นราวมีแค่คำตอบว่ากำลังดำเนินการจึงอยากฝากให้ผู้รับผิดชอบเข้ามาดำเนินการอย่างเร่งด่วนเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนและชาวบ้านซับบอน
ปัญหาหลักคือตรงนี้เป็นบริเวณที่มีชุมชนและมีโรงเรียน ที่น้องๆต้องข้ามถนนไปโรงเรียนทุกวันอันตรายมาก เนื่องจากเด็กต้องข้ามบนถนนเอง โดยมีตำรวจบ้าง มีทั้งตำรวจทางหลวงบ้างที่เข้ามาช่วยกันจราจร แต่ก็ยังเป็นที่น่าเป็นห่วง เนื่องจากทั้งเช้าและเย็นจำนวนรถของถนนมิตรภาพ มีรถเป็นจำนวนมาก จึงเกรงว่าจะเกิดอันตรายมาตลอด 6 เดือนกว่า ปัจจุบันนี้ยังไม่มีหน่วยงานใดที่เข้ามาดูแลเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ รอแต่คำตอบว่า กำลังดำเนินการจึงอยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ที่ได้เห็นข่าวนี้ ช่วยเข้ามาช่วยเหลือหรือเข้ามาดำเนินการอย่างเร่งด่วนถือว่าเห็นใจเด็กๆเพราะเด็กๆต้องเสี่ยงอันตรายข้ามถนนมาโรงเรียนทั้งไปและกลับ
ลำบาก อยากให้เสร็จไวๆอะพี่สะพานเนี่ย เด็กนักเรียนข้ามเป็นอันตรายรถเยอะ อย่างผู้ปกครองลำบาก ใช่
ทีมงานศูนย์จึงประสานไปที่นายประวิทย์ เสวตวงศ์ผู้อำนวยการแขวงการทางสระบุรีที่ชี้แจงความคืบหน้าว่ามูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นมากกว่าวงเงินประกันของรถบรรทุกที่เกี่ยวชนได้ชดใช้ให้ ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันจึงขอวอนถึงผู้มีอำนาจสั่งการตรงเข้ามาดูแลโดยเร่งด่วนก่อนที่จะมีความสูญเสียเกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนเสียก่อน ฝากกันด้วยนะครับสำหรับผู้ที่เดินทางโดยใช้ถนนมิตรภาพหากผ่านไปยังบริเวณนี้ให้ช่วยชะลอความเร็วเพราะอาจมีน้องๆนักเรียนกำลังรอข้ามถนนอยู่เรื่องราวความเดือดร้อนแบบนี้ยังมีให้เห็นทุกวันมาร่วมกันเป็นหูเป็นตาสะท้อนทุกปัญหามาได้ที่ร่วมด้วยช่วยกันโทร 1677 และทางแอปพลิเคชัน mRescue ร่วมด้วยช่วยกันเพื่อประสานส่งต่อหน่วยงานที่รับผิดชอบให้รีบลงมาดูแลแก้ไขอย่างรวดเร็วร่วมสร้างสังคมให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น